สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของ Tong Zone นะคะ วันนี้ตองจะพาเพื่อนๆไปทำ quest ประจำวันของซีซั่นนี้นะคะ วันนี้จะเป็น quest ของเมืองที่ 5 ค่ะ อันดับแรกเรามารับ quest กันก่อนเลยนะคะ quest ก็จะขึ้นมาใน 4 หัวข้อนะคะ ที่รับ quest ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นการทำ quest แล้วก็การเก็บเทียนสีส้มของซีซั่นนะคะ เทียนจุดที่ 1 นะ อันนี้ค่ะ แล้วเราก็มาจุดสปิริตตัวนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำ quest นะคะ จุดนี้จะเป็นเทียนจุดที่ 2 ค่ะ เราจะตะโกนก่อน เพราะว่าปูเขาจะต่อยเรา ตอนนี้เราก็วิ่งตามสปิริตไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ต้องให้โดนจุดสีฟ้าๆนะคะ เย่ quest นี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเก็บเทียนกันต่อ เทียนจุดที่ 3 นะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือเทียนจุดที่ 3 ค่ะ แล้วเราก็ไปที่เทียนจุดที่ 4 นะ อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นลูกไฟสีเหลืองๆนั่นไหมคะ เราจะต้องบินไปชนเขา เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันทีหลังนะ เดี๋ยวเราไปทำต้นซากุระก่อน เราจะต้องไปยืนตรงต้นซากุระ ทางนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะต้องยืนให้ครบ 60 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรายืนรอนะคะ โอเค เควสนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป วิ่งชนกับ ลูกไฟสีเหลืองกันนะคะ ต้องหาก่อนนะ อยู่มุมนู้น มุมนู้น โอ้ยเขาอยู่สูงมากเลยอะ บินไม่ถึงเขา ไปไหนแล้ว <laughs> แล้วปีกก็หมดจ้า <laughs> ยืนรอ ยืนรอ เดี๋ยวเขาก็จะบินมาแถวๆนี้ เดี๋ยวเขาจะบินเข้ามาข้างในนี้ นี่ไง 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 เราเก็บปีกไปด้วยก่อน มีความโก้นะคะ โน่น บินไปนู่นแล้ว ขอเติมปีกก่อนแป๊บนึง โอเค บินตามเข้าไปเลยนะคะ เย้ เรียบร้อยแล้ว พยายามบินเข้าไปให้ใกล้ๆนะคะ เพราะบางทีก็ ไม่โดนเนาะ เดี๋ยวเราไปข้างในกัน ไปทำเควสตัวสุดท้ายกันค่ะ เพื่อนๆที่มาตอนแรกนะคะ ตามเทคนิคของตองก็คือตองจะยืนหลบก่อน ยืนหลบมุมของเขาก่อน แถวๆนี้ เพื่อให้กุ้งเขาเดิน ลอยผ่านไปก่อนนะคะ ไม่เห็นเนาะ ต้องไปทางนี้เลยละกัน มาแล้ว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  เกือบขิดแล้วจ้า โอเค เขาไม่ได้เล็งที่เรา เพราะฉะนั้นเราก็ เดินมาทางนี้ได้เลย ปกติตองก็จะมายืนหลบตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ ไปตรงนี้ต่อค่ะ บินไปเลย ค่ะ ทราบแล้วค่ะ บินมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ ไปทางนู้นกันนะ นี่เด็กแสง เมื่อกี้แวะเติมปีกที่เด็กแสงมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะบินข้ามเนินตรงนั้นไปเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ ระวัง กุ้งด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดกองไฟของปูค่ะ อันนี้ก็คือ quest อีกอันนึงนะคะ เป็น quest สุดท้ายของวันนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ ไปส่ง quest กัน ไปส่ง quest กันนะจ๊ะ พอมาถึง home แล้วเราก็ มาส่ง quest ณจุดที่เรารับ quest กันนะคะ ตรงนี้ เย้ quest ของวันนี้ก็เสร็จแล้ว เย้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  อย่าลืมกดสีแดงตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อรับเทียนอีกหนึ่งเล่มค่ะ ก็จะได้5เล่มนะคะ คลิปนี้ก็ จบแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ ระวังกุ้งกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ